เก้า
ไม่ได้ขยับ
นี่ไงนะพี่
เอ็นดูเฮ้ย
ไม่ไม่
เก้าเหยียบ
ปากวะ
ไม่
เก้าเหยียบมาทางนี้อีกก็ได้เหยียบเหยียบเหยียบมาเออ
ลิปเลอะปากเนี่ยลิป
โอเค
โอ้ย
moment
อุ๊ยอันนี้ออก อี พี ไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตาม
วายไอเป็น uncut version uncut คุณแม่
อ่ะเป็นไงบ้างกับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
แฟนแฟนมีหรือแฟนคนนะ
ล่าสุด fan meet เรา
ลิปเลอะ
แฟนมีอืม
เออ
fan meet ล่าสุด
fan meet อะไรมันเป็นอะไร
โซะมากเล
เออ เป็นไงเล่า
ย
ชุดเขาแบบ
สิ
เขาเก่งอ่ะ
อันนั้นคือตัวเราจริงหรือว่าเป็น เอ ไอ พี่จะพูดจริงๆ
ตัวจริงตัวตัวจริงเสียงจริง คืออยากจะทำอะไรที่แฟนคลับไม่เคยเห็นนะคะ
เออ
อืม
อะไรใหม่ๆโซๆ
ซึ่งพวกพี่ก็ไม่เคยเห็น
ใช่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนว่าปกติหนูจะไม่กล้าใส่กางเกงสั้นอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม
เอาวะลองดู
เออ
สู้ค่ะก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ค่ะแล้วก็วันนั้นคือมีอุปสรรคก็คือแจ็คเก็ตถอดไม่ออก
อ๋อ
คือที่เห็นหนูสะบัดเนี้ยคือหนูถอดไม่ออกแล้วหนูโกรธ
อ้าวนึกว่าเป็นสเต็ป
ไม่ใช่หนูแบบโอ๊ยแล้วก็โยนโกรธแล้วก็
สะบัด อุ้ย
แล้วก็แล้วก็ทิ้งถุงมือไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนคลับก็เก็บถุงมือได้แล้วก็ถามว่าเอาคืนไหมด้วย
เออ เออ
เอาไปเถอะช่างมันเถอะไม่ทันละหนูโยนแล้ว
อ่า
เออ
อ่ะเป็นไงเอาเอาของเจนนี่โชว์นั้นเป็นยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าไม่เคยเห็นใน
สนุกมาก
มันฮอตเหลือเกิน
ใช่
อืม
จริงๆก็แบบเป็นคน request ว่าอยากจะเต้นแบบของเพลงพี่เจฟดึมๆแล้วก็อยากจะเต้นบนเก้าอี้
อืม
โอ้โห
อยากจะมีซีนถอดนู่นถอดนี่ก็คือแบบเพราะว่าอยากทำมาตั้งนานแล้วค่ะ
เออ อันนี้คือเป็นโชว์ director เองเลยอ่ะลูกโชว์นั้น
เป็นโชว์ director
เออ
คิดทุกอย่างเอง request ทุกอย่างค่ะก็
request ได้
เออ
ทางแบบเวลเคิร์ฟก็แบบน่ารักมากพี่บอยก็ตามใจว่าอยากทำอะไรก็บอกก็
อืม
ทำสมใจทุกอย่างทำให้หมดเลยทุกอย่าง
ทำให้หมดเลย ทำให้หมดเลย
แล้วพี่ก้าวเห็นเป็นยังไง
ก็ให้กำลังใจเขาในแบบจอข้างหลังอะข้างหลังเวทีมันจะมีจอเราก็นั่งยิ้มอยู่คนเดียว
เห็นน้อง เออ
จริงๆแล้วฉันก็แบบน้ำตาไหลอะแบบเฮ้ยเสื้อมันถอดไม่ออกก็นี่ก็ลุ้นแทนแบบเหมือนเชียร์มวยเลยแบบว่าเพราะเราไม่ได้ตอนซ้อมอะค่ะเราแยกกันซ้อมแล้วเราไม่เห็นโชว์ว่าโชว์จริงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเราก็แบบเฮ้ยเหมือนภูมิใจในตัวแบบน้องสาวเพื่อนลูกสาวอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแบบน้ำตาจะไหลอะเห็นเขาขึ้นเวทีแล้วเขาได้ทำอะไรที่เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม อืม
จริงๆเขาเป็นคนซกได้ขนาดมาชุดแบบว่า
เออ
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบโอ้โหเจนเย่
เขาเคยเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
แต่เขาไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนี้ไปถึงชุดยัง
ใช่ก็ไม่ไม่ขนาดนี
เออ
ใช้่ ก็ดีใจค่ะที่เขาแบบได้ทำอะไรที่เขายังไม่เคยได้ทำเป็นเรื่องที่แบบท้าทายตัวเองด้วย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบ อะไรที่แบบแปลกใหม่เขาก็โตขึ้นด้วยด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าเออแบบเขาแต่งตัวโซะขึ้นก็ดี มันก็แบบเฮ้ยมันดูอะไร
เออ
เออ
แปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วของก้าวล่ะ
ของเก้าก็เฉยเฉย
ไม่เฉยค่ะ
ไม่เฉยนะ ยังไงอ่ะเจน
ยังไงอ่ะตาเจนเย่
อ่า
อ้าวมีคนขำดังมาก
เจนเจนบอกสิ เจน recap
นี่
ขำดังมา
สิเออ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 
ก
ไม่ธรรมดานะคะ
เออ
ตัวแม่มาก
อ่ะ recap หน่อย recap โชว์พี่ก้าวหน่อยเจน
คือพี่ก้าวเป็นคนที่อันนี้คือเอา off comfort zone เขามากๆ แล้วเขาแบบมีมันมีหลายอย่างมีทั้ง blocking แล้ววันนั้นก็มีแบบรองเท้าต้องเป็นรองเท้าซึ่งแบบก็เลยพี่เขาเซอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยโซะได้กว่านี้เยอะ
ใช่ เกรง
อืม
รอดูรอบอื่น
อืม
อ่
อืม
นี่ต้องมีรอบอื่นแล้วนะ
เอามีรอบอื่นเราต้องเรียนรู้อะน้องเจแต่ก็ดีค่ะ
เนี่ย ต้องมีให้เขาโชว์เต็มกว่านี้
พอแบบอยู่กับน้องเราก็อุ่นใจขึ้น เพราะว่าทุกๆครั้งเวลาเราขึ้นคอนเสิร์ตน้องก็จะแบบเหมือนช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำหลาย
อืม
ๆ เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องรองเท้าเรื่อง blocking เรื่องแบบสีหน้าการทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอุ่นใจเหมือนเรามี
อืม
partner ที่เขาผ่านประสบการณ์มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเก้าก็ใหม่มากกับการ on stage ใช่ไหม
ใหม่มากใหม่มากๆเลยค่ะ
โอ้ยได้ดีมากๆเลยจริงๆ
อืม
เออเอ้
พี่เขาแบบสสายตาสายตาบนเวทีทุกคนเห็นหรือเปล่า
ย
อ่
แบบ
เอ
า
นี
อ่
เก่งมาก
กลบความไม่มั่นใจอยู่
ไม่เก่งเก่งมาก
มันเป็นไงบ้างพอบนเวทีมัน
ๆเราเราก็จะส่งสายตากันว่าไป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 แล้วนะไปเลยอย่างเงี้ยก็จะแบบเฮ้ยมามานี่แบบขอมือถึง่
ไป ไปไป ใช่ใช ก็ช่วยตลอด
มองตากันช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราโชว์คู่เรา sync กันยังไง
มัน sync กันโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ว้าย
มันรู้ใจมองตาก็รู้เลย
เออ
ได้อีก
แต่
ซ้อมน้อย
เออ
ออกมาที่เห็นคือเป็นอย่างนั้น
มากค่ะ ซ้อมน้อยมาก
มันคือแบบ
open Bluetooth ปุ๊บต่อได้เลย
แป๊บนึงเราดู อาการพูดมันอยากรู้ที่สิ่งที่เจนตรงกันเนี้ย
ซ้อมซ้อมน้อยจริงๆค่ะเพราะว่าน้องมีช่วงที่ต้องไปถ่ายงานต่าง
น้อยมาก
อ่า
ประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มา ของจริงปรากฏนี้
ไม่แต่ก็คือ sync ไง
อ๋ออย่าอย่าอย่า
อ่า
ซ้อมน้อยก็ยัง
อย่า
sync ขนาดนี้
อ๋อวิดีโอคอลกันอย่างนี้เหรออย่างเงี้
นี่เป็นไงล่ะ
เออ sync เดี๋ยว
ย เออรอด
ถ้ามีเวลาเยอะมันจะ
ใจยิ่งกว่านี้
จะขนาดไหน
เออ
ยังไงยังไงมันเวลามันน้อยมันจำกัดด้วยมันต้องยังไงเพื่อที่มันออกมาดูเป็นแบบ
ก็มีตอนแบบก่อนวัน run through ค่ะ ก็ซ้อมกันแล้วก็มี run through มีแล้วก็มีก่อนหน้านั้นอีกประมาณน่าจะประมาณสามวันค่ะที่ได้เจอกัน
อืม ก็พยายามแบบพอพอได้ซ้อมคู่เยอะๆก็แบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะเต็มที่ในทุกๆรอบ
อย่างหลังจากนี้เราจะได้เห็นโชว์โซโซนี้เบรกเมื่อไหร่เพราะว่าเราบอกว่าจะมีอีก
อืม
ก็อาจจะไปประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะต้องใช้โชว์โชว์เดิมอยู่แล้วอาจจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรอะไรอย่าง
อืม
ความพิเศษนิดนึง
งี้ มันพิเศษขึ้นนิดนึงใช่ค่ะก็รอดูว่าจะมีอะไร
กิมมิคอืม
special อีกหรือเปล่าฟินแน่นอนที่เหมือนเดิมเลยฟินกว่า
ซึ่งเจนเย่
เออ
เดิม
ไม่ซึ่งเจนเย่สะใจกับการเลือกชุดนะดูเรามีความ
สะใจสนุกมากเลยค่ะชอบหนูแบบชอบเลือกชุดชอบแบบคิดนู่นคิดนี่เองอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากจะให้แฟนคลับเห็นอะไรที่แบบ ใหม่ๆตื่น
เออ
อันนี้มันเป็นเหมือนกับการปล่อยพลังหรือปล่อยแบบปลดปล่อยความเป็นตัวเองเหรอครับบนเวที
เต้น ก็ประมาณหนึ่งสนุกดีค่ะได้ปลดปล่อยได้สะบัดผมเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยดีนะแฮร์ไม่หลุด
เออ เออ
ยังโอเคยังอยู่ครบ
เราอยากจะบอกแฟนอินเตอร์ยังไงบ้างให้เตรียมรับแรงกระแทกที่เราจะต้องไปเสิร์ฟ
เออไป
อ่
แฟนอิน
เสิร์ฟ
าพูดภาษาอะไร
เอาภาษาอะไร
ภาษาอะไร
เราไปไหน
ก็ได้
ก็ได้
บ้างอะลูก
เราจะไปประเทศไหนบ้างล่ะ
สรุปใช่ไหมภาษาเหนือ
จีนจีนเรา
<laughs> อ่าจริง อ่า
ที่บอกได้
อ่
เราไปไหน
เอ
า
บ้าง
อ
เอาเอาที่เราพูดได้ลูกแต่พี่ฟังไม่ออกหรอก
啊，大家好，等一下我们两个就会去很多个城市，就希望你们多多支持我们，然后我们会呃给你们更好的表演，就请期待吧。
เฮ
อ่ะแล้วยังไง้มันต้องแปลแปลให้พี่ฟังด้วย
นี่ อาเก้าแปร
อ่า อ่ะแปลแปล
再见
อ่าใจเจนเลย
อ่าจริงๆแสดงว่าเขาต้องเตรียมรับแรงกระแทกเลย
รอเลยค่ะ
กี่ประเทศลูกต้องเคลียร์คิวกันไปกี่
อ่า
โห
ประเทศเนี่ย
เยอะอยู่หมายถึงว่าแต่ส่วนมากก็จะไปจีนอะนะคะแล้วว่าก็จะแบบไปหลาย
เยอะอยู่
ๆ เมือง
อ๋อ
แฟนคลับจีนเยอะมากๆ ก็อยากจะแบบขอบคุณทุกคน
อืม
เออ
ใช่เอา
อืม
เออ
support เยอะ
อ่า
แล้วอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาในประเทศอื่นก็รอดู
ใช่ใช่ประเทศอื่นอาจจะค่อยๆกำลังตามมาอยู่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแบบเขาเรียกอะไรโปรเจกต์หลังจากนี้ล่ะหลังจากซีรีส์มันจบแล้วเออ
เออเพราะว่าประสบความสำเร็จปีหน้าเราจะมีซีรีส์คู่กันอีกไหมเพราะว่ามันเพราะว่าอันนี้มันสั้นไปนิดนึง
เออยังไง กระแสมันมามันมาแล้วว่าเก้าเจนเจนเก้าอ่ะ
มาละโอเค
มีค่ะมีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังแบบเลือกเลือกกันอยู่ว่าเราจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอน เรากำลัง
ไม่ต้องออกแบบไม่ต้องออกแบบแล้วเนอะ
ไม่ต้องออกแบบแล้วอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยน
อันนี้ร่วมกันสร้างเรา
เป็นเรื่องเปลี่ยนแนว
อ่า
ต้องเปลี่ยนแนว
เออไม่ธรรมดา
อะไรใหม่
หมายถึง
อุ้ยเหรอแบบ
ๆเพราะเราหนูอะส่วนตัวหนูชอบแบบ
ต่อสู้แอคชั่น
ก็อาจจะยังแต่อาจจะมี
แป๊บนึง
<laughs> เปลี่ยนแล้วเหรอ
แป๊บนึงก็ไม่เกี่ยวอะไร
แล้วยิงทำไม ยิงทำไมวะ ฮะ
อ๋อปล่อยยิงฉุบ
ปล่อยยิงสุกอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ เออ
อ่ะ
คือแบบโชว์ท่าแล้วบอก
แป๊บนึงก้าวยังงงเลยก้าวยังงงเลยว่า
เป็นแนวไหน
อาจจะ feel thriller หรือแบบ
thriller thriller
อ่าใช่อาจจะว่ากันยังแบบแต่ว่ายังไม่ได้ตกลงกัน ปักว่าจะ
เป็น feel รักข้ามภพระหว่างผีกับคนอะไรอย่างงี้
feel ไหน
โอ้โหครับ
ฮะ
หนูไม่ตายอะหนู
อาจจะยัง
อะไรก็อยากอยากแบบอยากได้แบบไหน
เออ
เดี๋ยวเป็น thriller ละค่ะเป็นแบบอารมณ์ซับซ้อนอะไรอย่าง
เออ
feel แทงกันเอง
เงี้ย
อ๋อมีความแบบ
แล้วแล้วเกิด
แทง
ซับซ้อน
ใหม่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
กันเอง
อ๋อแล้วตายตายหลายภพหลายชาติไป
ใช่ไม่จบ อ่า
ไอ้พร้อม
เรื่อย
ก็แทงก็ตายแล้วก็ตื่นแล้วก็แทง
แล้วค่ะ
ๆเออ
ก็ตาย
อันนี้ทำเราดูกันเองหรือให้คนอื่นดู
เออ
ละครคุณธรรม
แต่ว่าปีหน้าเราได้เห็นใช่ไหมว่าซีรีส์คู่เรามาแน่
ไม่รู้เลยค่ะแต่อาจจะถ่ายปีหน้าแต่ได้ดูเมื่อไหร่อาจจะไม่รู้เองไม่แน่ใจ
เออ
ก็นี่ไงไม่รู้เลยแต่ปีหน้าถ่ายปีหน้า
เออ
อาจจะอาจจะ
ใช่ถ่ายปีหน้า
อาจจะไง
ถ่ายปีหน้าใช่
ไม่ทันแล้วมึง
ตรงนี้อาจจะอยู่ที่คิวด้วย
ไม่ทันแล้วมึงเมื่อกี้พูดไปแล้ว
ไม่ช่วยเลยเราเนี่ย
ก้าวมีอะไร support น้องไหม
แฟนแฟนเป็นแฟนยังไงเรามีแฟนๆบ้านคู่กันแล้วนี่เดี๋ยวนี้
เออ
ใช่ค่ะดีใจมาก
โอ้ย ใช่มีซื้อแฟนคลับแล้วเป็น
ใช่
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอส
S
เออเออ
เก๋ๆค่ะ
ชื่อบ้านอะไรนะเก้าเจน
ใช่ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอส
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เป็นเลขเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเลข
เป็นเลข เออ
เก๋
ติดตามได้ใช่ไหมปีหน้า
เออ
เจ๊
เนาะ
ๆฮะ
ทำไมทำไมเป็นไรอ่ะ
อะไรนะคะ
เออต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะ
โอ้นี้แบบเออชุดยังไม่โซโซ
อ๋อไม่โซอ๋อมันก็เลยแบบไม่อ่ะ
อ่า
ใช่แต่ก็โซอยู่แต่ก็โซอยู่
โซแล
เออ้
ว
อย่าโชว์เยอะพี่เขาหวง
โซแล้ว
โซได้อีกอ่า
เออ
เออ
อ่าพี่ว่า insert อ่ะ insert จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะสองคนเหยียบทางนี้หน่อยลูกเหยียบทางนี้หน่อยเออไม่ไม่โอเค
ไม่พัง
มา ต้องให้พี่หนาหนึ่งสอง โอเคจ้า เรียบร้อยอ่ะดีลูกวิดีโอ ได้ละ อะไร อ่ะฝั่งนู้นลูกฝั่งนู้น
อ่ะเดี๋ยวตรงกลางตรงกลางให้เดี๋ยวตรงกลางให้แป๊บนึงเดี๋ยวให้เลย
อ่ะไม่เป็นไรให้
อ่ะตรงกลางก่อนก็ได้
อ่า อ่ะตรงกลางตรงกลางพี่จอยพี่จอยแป๊บนึงให้ให้กล้องงานก่อนกล้องงานตูนตูนโบกมือเออกล้องงานเออกล้องงาน
อ่ากล้องงานงานไหนอ่ะ
งานตรงนี้แหละนี่แหละกล้องงานของพี่ได้ไหมได้ไหมอ่าเจนเก้าเจนเก้ากล้องกล้องคุณป้าคุณป้าแป๊บนึงบินมาจากเกาหลี
เอาเหรอ